สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมดีๆของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสสำหรับเดือนนี้ เดือนธันวาคม วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสมีกิจกรรมดีๆมากมาย มาดูกันเลยค่ะ วันที่สอง ผู้อำนวยการเข้าร่วมกิจกรรมเสวนายามเช้า ณ เทศบาลเมืองนราธิวาส วันที่สาม อาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาบัญชี นำนักศึกษาสาขาบัญชีรุ่น หกสิบเอ็ด เข้าร่วมประกวด ซี ดี ดี Young Designer Contest ณ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาส งานนี้ปรากฏว่านักศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ซึ่งเข้ารับโล่รางวัลในงาน โอท็อป City สองพันยี่สิบ ณ อิมแพคเมืองทองธานี โดยมีนายสิทธิพงษ์จุนเจริญ อธิบดีกรมพัฒนาชุมชนเป็นผู้มอบ และเข้ารับมอบเกียรติบัตรจากนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ห้า ผู้อำนวยการได้เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่ม และพิธีถวายบังคม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส และเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างผู้นำจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจของนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส และประชาชน เพื่อสร้างสังคมสันติสุข วันที่ หก รองผู้อำนวยการและบุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ลงพื้นที่ทำกิจกรรมเรียนรู้การทำนาบนเส้นทางแห่งความพอเพียง และหนทางในการสืบสานวิถีวัฒนธรรมข้าวชายแดนใต้ ณ บ้านปูยู อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส และกิจกรรมโครงการสืบสานประเพณีเมาลิดนบี ของนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ณ ห้องประชุมพกากรอง อาคารวิทยาบริการ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส โดยมีท่านดิลกสิริวัลลภให้เกียรติมาเป็นประธานวันที่ แปด รองผู้อำนวยการเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจิตอาสาก้าวไปด้วยกัน สมทบทุนกองทุนเพื่อเด็กกำพร้าและยากจน ณ โรงเรียนบ้านเจาะไอร้อง วันที่ สิบห้า ผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเข้าร่วมพิธีเปิดการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรพัฒนาทักษะอาชีพแก่ผู้ต้องขังหญิง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เรือนจำจังหวัดนราธิวาส อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบเจ็ดรองผู้อำนวยการเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของนักศึกษาสาขาบัญชี ณ ศูนย์อำนวยการเดินออกโฉนดที่ดินจังหวัดนราธิวาส สาม ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบแปด รองผู้อำนวยการเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการทำบัญชีวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสปอม อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส และเป็นประธานเปิดโครงการยกระดับกลุ่มสตรีบ้านบือราแง อำเภอบาเจาะ ด้วยบัญชีครัวเรือน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบเก้า ผู้อำนวยการเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพครูและอาจารย์พิเศษ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ผู้อำนวยการเป็นประธานเปิดโครงการเรียนรู้วิถีชุมชน พอเพียงตามรอยพ่อหลวงรเก้าของนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ประชุมการปฏิบัติงานสารบัญภาครัฐ และการเขียนหนังสือราชการเชิงบูรณาการ และการปฏิบัติราชการตามระเบียบการเงิน การคลัง แก่บุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส และการฝึกอบรมพัฒนาทักษะอาชีพ หลักสูตรเทคนิคการถ่ายภาพและโฆษณาด้วย เฟซบุ๊ก วันที่ ยี่สิบห้า ผู้อำนวยการเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรมบัญชีรายรับรายจ่าย สภาเด็กและเยาวชน คิดเป็นเน้นปฏิบัติจัดการได้ ณ ที่ทำการคณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านบุเกะซูดอ ตำบลบาเระใต้ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส เดือนธันวาคม เป็นเดือนแห่งการส่งความสุข พร้อมกับรับพรกันทั่วหน้า จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพรักของชาววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสทุกท่านค่ะ สำหรับกิจกรรมประจำเดือนธันวาคม ชาววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสทุกคนยังคงมุ่งมั่นดำเนินการตามกิจกรรมต่างๆอย่างเต็มที่ แล้วพบกับข่าวสารกิจกรรมในเดือนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ